สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าศรีศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ เนาะก็วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับเนาะก็จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องที่พวกเราน่าจะอยากจะรู้จักกันนะครับ คือเรื่องของ Hering's Law Effect ในคนไข้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเนาะบางคนเห็นชื่อนี้แล้วก็ไถผ่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะผมนะไม่ต้องตกใจเนาะ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าคนไข้หลายๆคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยผ่าตัดตาไปเนี่ย บางคนนะครับอาจจะมีปัญหาไม่จบภายในในครั้งเดียวนะครับ อาจจะต้องมีหลายครั้ง เป็นคลิปนี้ทำมาเพื่อให้กำลังใจคนไข้นะครับ ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ แล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เราไปดูกันในเนื้องานเนาะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้ให้กับ DRK Channel ด้วยเนาะ ก็ดูโลโก้สีน้ำตาลทองนี่เป็นสำคัญเลยเนาะ อ่ะ Hearing Law คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นกฎของการทำงานของกล้ามเนื้อ นะครับ โดยที่สมองเนี่ยมันสั่งงานมาคุมกล้ามเนื้อตาทั้งสองข้าง กล้ามเนื้อตาคือกล้ามเนื้อเปลือกตา ผมหมายถึงกล้ามเนื้อเปลือกตาบนนี้นะครับ levator หลักคือสมองหนึ่งอันสั่งมาสองข้างใช่ไหมครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ กล้ามเนื้อตาสมมุติว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันอ่อนแรงนะครับเนาะ ร่างกายก็ต้องสั่งมาเยอะหน่อย เช่นคำสั่งเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็อาจจะสั่งมาสัก ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฝั่งเนี้ยมันก็ยังตกอยู่ โอเคไหมครับเนาะ และเมื่อเราผ่าตัดหรืออะไรไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรยังไง มาดูในภาพนะครับจะได้เข้าใจ ไอเนี่ยเขาเรียก Hearing Law Effect มาดูภาพบนก่อนเนาะ คนไข้มีตาปรือข้างไหนครับ อันนี้ข้างขวาคนไข้เนาะ อันนี้ข้างซ้ายคนไข้ นะครับ เห็นคนไข้ตาปรือไหมครับ ตาปรือข้าง ซ้ายนะครับ เนี่ยเวลาตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจในการ เขาเรียก compensate คือยกหางตาไอ้ยกหัวคิ้วขึ้นแทนนะครับ ถ้าเรายกคิ้วข้างซ้าย ยกเปลือกตาข้างซ้ายขึ้นแล้ว แล้วพบว่าตาขวามันปรือลงมานะครับ อันนี้คือ Hearing Law positive ก็คือเป็นบวก แปลว่าอะไรนะครับ ความหมายคือ <coughs> อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ สมองสั่งงานมาปกติในคนปกติที่ตาสองข้างเท่ากัน สั่งมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองข้างนะครับ แต่ในคนที่ตาปรือสมมติข้างซ้ายเนี่ย สมองจะออกคำสั่งมา ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ตาข้างนี้ก็ยังยกไม่ขึ้น ตาข้างนี้ก็ยังดูเป็นปกติ แต่เมื่อคนไข้ผ่าตัด ผ่าตัดไปแล้วนะครับ ซ่อมกล้ามเนื้อตาไปแล้ว สมองจะเข้าใจ เฮ้ย กูออกแรงแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ก็เลยลดจาก ร้อยยี่สิบ เหลืออาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้กล้ามเนื้อตาฝั่งขวาเนี่ยมันตกลงมาแทน โอเคไหมครับ งั้น Hearing Law ที่เราทำแบบเนี้ย ก็เป็นการทดสอบว่าถ้าสมมติเราผ่าตัดแล้ว แก้กล้ามเนื้อตาฝั่งนี้แล้วเนี่ย อีกฝั่งมันจะปลือหรือเปล่านะครับ ถ้าปลืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ผ่าตัดตาสองข้างเลยครับ แก้กล้ามเนื้อตาทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคไหม นี่คือสิ่งที่คุณหมอเขาตรวจเรียกว่า Hearing Law นะครับเนาะ ประเด็นคือถ้าเป็นผมเองเจอคนไข้ที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ เราจะซ่อมข้างเดียวไหมนะครับเนาะ ต่อให้ hearing loss เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ ผมก็ต้องซ่อมทั้งสองข้าง ต่อให้ยกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งตก ผมซ่อมสองข้าง ยกข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งไม่ตกนะครับ ผมก็ซ่อมสองข้างอยู่ดีนะครับเนาะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันเจอได้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนไข้ที่ hearing loss เป็นลบแล้วเนี่ย กล้ามเนื้อตาอีกข้างมันจะตกลงมาหลังจากที่ผ่าแก้ไขอีกข้างหนึ่งไปแล้วนะครับเนาะสรุปก็คือทำทั้งสองข้าง <coughs> โอเคไหม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคนไข้เนาะที่ทำจริง คนไข้ตาปรือข้างซ้าย ผ่าตัดแก้ไขครั้งแรกไปนะครับ เห็นไหมข้างซ้ายปกติ แต่ข้างขวาปรือ นี่คือ hearing loss effect positive งั้นคนไข้ก็ต้องเจ็บตัวอีกครั้งมาผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้สองข้างมันเท่ากัน โอเคไหม นี่คือ hearing loss นะครับเนาะ อันนี้เขา <coughs> ตรวจก่อนผ่าเป็น hearing loss negative นะครับ ผ่าตัดไปแล้วมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ได้นะครับเนาะ งั้นในส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าทำกล้ามเนื้อตาเนี่ย ถ้าเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวเนี่ย ผมแก้ทั้งสองข้างเลยนะครับเนาะ กันเหนียวไว้ก่อนนะครับ <coughs> โอเคมั้ยวันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆ สรุปก็คือ hearing loss คือเอ่อเป็นคำชุดคำสั่งการทำงานจากสมองมาที่เปลือกตานะครับเนาะ ที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อตาให้สมมาตรกันนะครับ ในคนไข้ที่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ย ร่างกายจะสั่งมาเยอะหน่อยนึกออกไหมครับ เมื่อเราแก้ไขฝั่งที่มีปัญหาไปแล้ว ร่างกายก็จะออกแรงน้อยลง สมองจะออกคำสั่งมาน้อยลงทำให้ตาข้างมันตกลงมาแทนนะครับ ถ้าเราตรวจแบบนี้แล้วเป็น positive ผ่าตัดแก้ตาทั้งสองข้าง แม้ว่าจะตกมาข้างเดียวก็ตามนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ย hearing loss ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ เราเจอว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมีโอกาสต่อต่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจผลเป็นลบเนี่ย มันมีโอกาสตกอีกข้างได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตาตกข้างเดียวมา ถ้าสไตล์ผมผมซ่อมทั้งสองข้างเลย เผื่อไว้ก่อนนะครับ แต่ก็จะอธิบายคนไข้ว่าต่อให้เราทำซ่อมทั้งสองข้างแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่อีกข้างนึงอาจจะตกต่างกันได้นิดหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกคนไข้ไว้ก่อนนะครับเนาะงั้นคนไข้หลายๆคนที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวนะครับ ไปเจอคุณหมอผ่าตัดมากกว่าหนึ่งครั้งไม่ต้องตกใจนะครับ งานนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับ ไปเจอใครก็จะต้องระวังการเกิดแบบนี้ทั้งหมดนะครับเนาะแล้วเดี๋ยววันศุกร์ผมจะมีเคสที่มีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียว แล้วผมแก้ทั้งสองข้างมาให้ดูกันนะครับ สุดท้ายก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ ดี เค Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสามช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกันสำหรับสัปดาห์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน ดี ไอ เค ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ